ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำกันเลยนะครับ ขอถอดเสื้อก่อนนะครับผม อุ๊ยเทปนี้อาจจะแบบว่ามีความโป๊เปลือยนิดหน่อยนะครับผม ทาเข้าไปนะครับผม ก็รู้สึกแสบๆเล็กน้อยนะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เท่าไหร่ อ้าวไม่ออกอ่ะ เหมือนมันจะไม่ออกทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดิวจะมารีวิวครีมกำจัดขนนะครับ Veet นะครับผมอันนี้นี่เองหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะครับหลอดนี้ดิวได้มาในราคา 79 บาทเท่านั้นนะครับ 7-Eleven ทั่วไปได้เลยนะครับผมแล้วก็คือจะมาลองกำจัดขนจุกกระแร้ดูนะครับผมซึ่ง EP นี้อาจจะต้องมีการถอดเสื้อเพื่อจะทาที่ขนจักแร้นิดนึงนะครับแล้วก็จะแนะนำนิดนึงสำหรับการกำจัดขนจักแร้นะคือไม่ควรโกนมันก่อนที่จะมาใช้ครีมตัวนี้นะครับไม่งั้นนะขนมันจะไม่หลุดมันจะต้องเหลือตอๆขึ้นมาหน่อยนึงนะครับอย่างดิวอย่างเงี้ยดิวก็วันนี้ก็คือแบบว่าก็มีขนจุกแร้พอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ากลัวครีมมันจะเอาไม่ออกนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยดิวจะใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับในการกำจัดขนจักแร้นะครับคือไม่ได้ต้องการให้มันแบบหายไปเลยอะต้องการให้มันแบบว่าดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาไปแบบว่าแช่ออนเซ็นหรือว่าเวลาไปสระว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปออกกำลังกายไป beach ไปแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่น่าเกลียดนิดนึงนะครับผมซึ่งปัญหาของการใช้ปัตตาเลี่ยนเนี่ยบางทีอะเราก็แบบ เขาเรียกอะไรถูมันแรงเกินไปแล้วมันก็ทำให้ระคายเคืองกับใต้วงแขนนะครับผมเคยแบบว่ามีแบบว่าเลือดออกบางทีมันก็บาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับใบมีดมันก็บาดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันรุนแรงกับน้องจุกแร้ของเราเกินไปหรือเปล่าวันนี้เลยจะมาลองรีวิวครีมตัวนี้นะครับ Veet นะครับผมลองใช้กับขนจุกแร้ดูนะครับผมซึ่งจะต้องมีการแบบว่าถอดเสื้ออะไรเล็กน้อยยังไงต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดภาพมันออกมาแบบว่า inappropriate หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องมาดูนะ ในกล่องนะครับเขาก็จะมีตัว เนี่ยแหละครีมกำจัดขนนะครับเป็นหลอดขึ้นมาอย่างนี้นะเป็นหลอดเป็นหลอดอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูโอเค แล้วก็จะมีไม้พายอ่ะเนี่ย ไม้อันนี้สำหรับทาครีมแล้วก็ป้ายไปที่จุดที่เราต้องการกำจัดขนนะครับผมวิธีการใช้เดี๋ยวดิวขออ่านนิดหนึ่งนะครับก็คือนี่แหละก็คือป้ายครีมนะครับไปที่จุดที่เราต้องการจะกำจัดขนนะทิ้งเอาไว้3นาทีแล้วก็เช็ดออกนะครับผมขนมันก็จะหลุดออกมาแบบ Amazing มหัศจรรย์มากเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับกับขนจุกกระแร้นะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำกันเลยนะครับขอถอดเสื้อก่อนนะครับผม อุ๊ยเทปนี้อาจจะแบบว่ามีความโป๊เปลือยนิดหน่อยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทา ครีมนะครับไปที่ อีตัวป้ายอันนี้นะครับผมแล้วก็ทาไปที่จุกกระแร้ของเรา แล้วก็ทิ้งไว้3นาทีนะครับ ทาเข้าไป น่าจะประมาณนี้ ก็รู้สึกว่ามันอ่อนโยนกับการใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับ เพราะว่าปัตตาเลี่ยนเนี่ย บางทีมันก็อย่างที่ดิวบอกอะมันกินเนื้ออยู่นะ เจ็บเลยอะบางทีเลือดซึมเลือดซิบเลยเพราะแบบเราก็กลัวมันจะไม่ออกแล้วก็แนบแล้วก็ถูแรงเกินนะครับผมตัวปัตตาเลี่ยนเนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปออนเซ็นเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายคนไทยเนี่ยดูแลตัวเองดีขึ้นนะ คือเขากำจัดขนตัวเองหมดเลยนะครับผม จริงๆ โอเค น่าจะประมาณนี้ รอเวลานะครับผมถ้าเกิดครบ3นาทีเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้ทิชชู่นะครับเช็ดออกดูซิว่าขนมันจะหลุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติมันทำแล้วโอเคดูว่าโอเคเลยนะ อาจจะซื้อติดบ้านเอาไว้เลยเพราะว่าการใช้แบตเตอรี่เนี่ยบางทีก็เลือดออกไปแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าดิวจะบอกว่าดิวก็ไม่ได้กำจัดขนรักแร้ตลอดเวลานะครับผมถ้าไม่ได้ไปทะเลไม่ได้ไปออนเซ็นหรือว่าไม่ต้องไปโชว์ร่างกายที่ไหนเนี่ยก็จะไม่ได้กำจัดขนรักแร้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปกติ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องไปสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องนิดนึงเพราะว่าเพื่อการแบบว่าดูแลตัวเองนิดนึงนะครับผมให้มันเรียบร้อยเนาะไม่ใช่อะไร เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ3นาทีได้แล้วนะครับ ดิวจะมาเช็ดข้างนี้ก่อนเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ ขออนุญาตใช้ทิชชู่นะครับผม เราจะมาเช็ดขนออกกันดู อ่ะ โอเคออกไหม ออกไหม อ้าวไม่ออกอ่ะอ้ายทำไมมันออกมาแค่เนี้ยไม่ออกอ่ะ3นาทีแล้วนะ เหมือนมันจะไม่ออกอะทุกคน <laughs> ทำไมมันเฟลอย่างนี้วะ เดี๋ยวลองอีกข้างนึงนะครับผม ไม่รู้ทาน้อยไปหรือเปล่า แต่ว่าทาเยอะแล้วนะงั้นเราทิ้งน้ำยาไว้อีกแป๊บหนึ่งทิ้งครีมไว้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดออกนะครับ เฮ้ย Amazing เหมือนกันนะ มันไม่หลุดวะงงวะ เดี๋ยวเหลือข้างนี้นะครับ เดี๋ยวรอข้างนี้ดู <laughs> ถ้าไม่ออกนี่ก็ต้องกลับไปใช้ปัตตาเลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือแบบว่า <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้งงว่า
A few moments later.
เดี๋ยวเรามาทำการเช็ดกันต่อนะครับ โอเค ออกไหมออกไหม ออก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  ออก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  อาจจะต้องทิ้งน้ำยาเอาไว้ให้นานขึ้นนะ ครับผม เฮ้ยออกเลยข้างนี้ออกเลยนี่เห็นไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้ออกแบบหมดจด 100% นะครับผม เหมาะกับผู้ชายนะ แต่ไม่เหมาะกับผู้หญิงนะดิว่า คือผู้ชายบางทีมันไม่ต้องแบบเกลี้ยงเหมือนขนาดไปแว็กซ์มาก็ได้ใช่ปะแค่นี้มันก็ดูสะอาดแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยคือไป beach ได้แล้วนะครับผม สามารถไปออนเซ็นไป beach ไปอะไรได้แล้ว แต่สำหรับผู้หญิงอาจจะต้องทำ 2-3 รอบนะ หรือไม่งั้นก็ไปแว็กซ์เถอะเพื่อความเป๊ะปังนะครับผม แต่สำหรับผู้ชายดิว่าแค่นี้โอเคแล้ว โอเคเลย หลุดไหมหลุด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 ครับ โอเคนะครับ เพื่อความสะอาดหมดจดดิวจะขอไปอาบน้ำรอบนึงก่อนนะครับผม แล้วก็ลองทำความสะอาดจักแร้ดูนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะว่า result มันเป็นยังไง เมื่อกี้นะครับดิวก็ไปอาบน้ำล้างตัวล้างจักแร้ฟอกสบู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้ดู result นะครับว่าออกมาเป็นยังไงนะครับชดานี่นะครับผมหลังจากทำรอบเดียวนะครับไอ้ข้างนี้ที่ตอนแรกมันไม่ออกอะถูไปถูมาตอนฟอกสบู่มันก็ออกนะครับแต่จะบอกว่ามันก็ยังจะมีตอๆนะครับผมเอาลองดูดิวก็เลยจะบอกว่าถ้าเกิดต้องการความเนี้ยบความ perfect อาจจะต้องทำซ้ำรอบ2รอบ3เพื่อให้มันหมดนะแต่ว่ามันก็จะระคายเคืองผิวนะครับเพราะว่าไอตัวสารเคมีเนี่ยมันทำให้แบบระคายเคืองจุกแร้เหมือนกันนะเอาจริงเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าสำหรับผู้หญิงอ่ะดิวว่าผู้หญิงไปแว็กซ์ดีกว่าไหมน่าจะเหมาะกว่า อันนี้รีวิวแบบ honest review เลยนะถ้าผู้หญิงต้องการความเนี้ยบไม่ต้องการตออะไรเงี้ยไปแว็กซ์น่าจะดีกว่าน่าจะระคายเคืองน้อยกว่านะครับผมแต่สำหรับผู้ชายเนี่ย result แบบนี้โอเคนะแบบนี้คือไป beach ไปว่ายน้ำไปออนเซ็นอะไรเงี้ยไม่อายใครแล้วคือไม่จำเป็นต้อง completely แบบเกลี้ยงไปเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่แค่นี้ก็คือดูสะอาดแล้วดูสะอาดสะอ้านดูสะอาดอะไรเงี้ยซึ่งดิวก็พอใจกับผลลัพธ์นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ Veet ตัวนี้นะครับก็หาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะแต่สำหรับผู้หญิงต้องการความเนี้ยบเนี่ยก็อาจจะต้องทำหลายรอบหน่อยนะครับผมซึ่งแล้วแต่สะดวกเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถามว่าเป็นครีมกำจัดขนที่มีประสิทธิภาพไหมดิวว่าก็มีประสิทธิภาพนะนี่คือประมาณแบบ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะเข้าใจป่ะเหลือนิดเดียวนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองใช้นะครับก็ไปหาซื้อได้เลยที่ 7-Eleven แล้วก็ Hypermarket ทั่วไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับดิวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย